สวัสดีครับ ผมอาจารย์มุ่ยหูทิพย์ วันนี้วันจันทร์ที่ 23 มีนาคม พุทธศักราช 2563 ซึ่งเป็นวันธรรมสวนะหรือวันพระ ผมต้องขอน้อมนำเป็นเมตตาบารมีในการปฏิบัติผลบุญ ณ วัดศรีกัน เขตดอนเมือง กรุงเทพมหานครแห่งนี้ อนุโมทนาบุญให้กับทุกท่านด้วย ขอน้อมนำเป็นเมตตาบารมีให้ทุกคนทุกท่านมีจิตใจที่เข้มแข็ง พร้อมที่จะรับมือและฝ่าฟันวิกฤตของโรคโควิดไปด้วยกัน ผมเชื่อเป็นอย่างดีว่าทุกคนทุกท่านมีเทคนิคและมีวิธีการรับมือในแบบฉบับของตัวเอง ผมขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่จะน้อมนำเป็นเมตตาบารมีในการอนุโมทนาบุญให้กับทุกคนทุกท่านด้วย และการเป็นเมตตาบารมีในครั้งนี้ ผมเชื่อเป็นอย่างดีว่าทุกคนทุกท่านจะได้รับพรบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราได้ร่วมกันอนุโมทนา แล้วอย่าลืมสวดมนต์สาธยาย บทรัตนสูตร เพื่อเป็นบทในการน้อมนำเป็นเมตตาบารมี ให้เกิดสติ ให้เกิดปัญญา ในการนำพาให้เราพ้นจากวิกฤตตรงนี้ไปด้วยกันครับ Itipi so bhagavā yamarājāno ท้าว Vessuvaṇṇo maraṇaṃ sukhaṃ arahaṃ sugato namo buddhāya. ท้าว Vessuvaṇṇo cātumahārājikā yakkhabbantā bhaddabhūrito vessabhussa buddhaṃ arahaṃ buddho ท้าว Vessuvaṇṇo namo buddhāya.